ป๊อก ภัสสรกรเปิดใจ ทำพินัยกรรมให้กับมาร์กี้ จากกรณีอาการป่วยของป๊อก ภัสสรกร สามีของนางเอกสาวมาร์กี้ราศี ที่ช่วงนี้เป็นช่วงที่พักรักษาตัว โดยมีกำลังใจและการดูแลจากศรีภรรยาอย่างใกล้ชิด ล่าสุดหนุ่มป๊อก ภัสสรกรได้ออกมาเปิดใจผ่านทางคลิป โดยได้เปิดใจว่าเตรียมพินัยกรรมให้ครอบครัว หลังป๊อก ภัสสรกรผ่านมรสุมหนักในชีวิต โดยเผยความรู้สึกตอนหนึ่งที่ว่ามีสิ่งหนึ่งก่อนเข้าโรงพยาบาล แล้วผมตัดสินใจทำ คือผมทำพินัยกรรมให้มาร์กี้และลูกๆ โดยเขียนด้วยมือของผมเอง เพราะชีวิตคนเรานั้นไม่แน่นอน ผมจึงอยากทำไว้ให้ และนอกจากนั้นเรายังไปทำบุญตามคำแนะนำของทุกคนอีกด้วย ขณะที่สาวมาร์กี้เผยความรู้สึกว่าพูดแล้วจะร้องไห้ ก่อนจะร่ำไห้หนัก บอกด้วยว่าเราเสียคนที่รักจากโลกนี้มา2คนแล้ว เรารู้สึกไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเราอีก ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao.com